สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ช่อง Ford ณพัฒน์ Channel นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาชมรถรุ่น Next Gen Ranger XL Plus อีกคันหนึ่งเลยนะครับ ที่แต่งยกสูงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กและยางนะครับแม็กก็เป็นแม็ก ยี่สิบ ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบคันของตัวรถนะครับ ก่อนจะพาไปดูรอบคันของตัวรถนะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับก็ในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับเป็นรุ่น XL Plus นะครับเป็นกระบะยกสูงที่ถูกที่สุดนะครับของค่าย Ford นะครับแต่งเจนไหนออกมาก็สวยทุกเจนเลยนะครับ ก็ราคาครับของตัว XL Plus คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ในส่วนของสีนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ สีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีอีกหนึ่งสีนะครับ เป็นสีใหม่ เป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีน้ำเงินเลยนะครับ ก็ในส่วนของเจนเก่าจะเป็นสีแดงนะครับ ก็เจนใหม่ตัดสีแดงทิ้งนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินมาแทนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบคันของตัวรถนะครับ ว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนหน้ารถของตัว XL Plus นะครับ ก็ในส่วนของตัวด้านหน้าเลยนะครับ ที่เห็นเลยก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้านะครับ ได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นแบบสไตล์แบบ Raptor นะครับ เป็นฟอนต์ตัวอักษรตัวนูนแบบนี้นะครับ F O R D ครับ มาพร้อมกับไฟจิ๋วสามจุดนะครับ คันนี้นะครับ ไฟจิ๋วเป็นสีอำพันนะครับ เป็นเหลืองอำพันแบบนี้นะครับ กระจังหน้าเป็นตะแกรงนะครับทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ ในส่วนของสกู๊ปนะครับ ก็เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับ ที่มีขนาดใหญ่นะครับ พอๆเท่ากับฝากระโปรงเลยนะครับทำให้รถดูมีมิติใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับ โลโก้ม้านะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ก็ดุไปอีกแบบเลยนะครับ อยู่ที่ความชอบนะครับของลูกค้านะครับ แต่ละท่านนะครับ อยากแต่งแบบไหนนะครับ บางท่านลูกค้าก็ไม่ชอบใส่สกู๊ปนะครับ บางท่านลูกค้าก็ชอบใส่สกู๊ปนะครับ มันดูดุดันใหญ่ดีนะครับ ก็ในส่วนของตัวด้านหน้าตัวรถนะครับ ก็เป็นในส่วนของไฟนะครับ เป็น multi reflector นะครับ ในรุ่น XL Plus นะครับ เป็นไฟเดิมนะครับ หลอดเป็นฮาโลเจนแบบนี้นะครับ ก็ติดตั้งเพิ่มเป็นครอบไฟหน้ามานะครับนะครับ เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ คันนี้ไฮไลท์นะครับ ตัวรถนะครับ อยู่ที่ตัวล้อแม็กและยางนะครับ ในส่วนแม็กนะครับ เป็นแม็ก ยี่สิบ นะครับ แม็กเดิมของ XL Plus เป็นแม็ก สิบหก นะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าก็ ติดตั้งนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับเป็นแม็กยี่สิบนะครับในส่วนของสเปคยางนะครับก็จะเป็นซีรีส์สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบนะครับล้อแม็กเป็นแม็กยี่สิบนะครับ ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่นะครับคันนี้นะครับยกสองนิ้วนะครับไม่ได้ทำการเปลี่ยนปีกนกนะครับโช้คเดิมนะครับแต่ว่าจะปาดในส่วนของตัวด้านหน้านะครับนิดหนึ่งนะครับ ล้อล้อนะครับจะได้ไม่ติดนะครับ อันนี้ test แล้วนะครับก็ล้อไม่ติดใช้งานได้จริงนะครับคิ้วล้อนะครับติดตั้งหกนิ้วแบบไม่มีหมุดนะครับแก้มด้านข้างนะครับก็มีสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบนะครับ ตรงนี้อากาศออกได้จริงนะครับเป็นฟินด้านข้างแบบนี้นะครับกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวในตัว นะครับปรับไฟฟ้านะครับ ติดตั้งนะครับราวหลังคานะครับเพิ่มเติมนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ติดตั้ง roll bar เหล็กนะครับของ Outlander นะครับเป็นหกขานะครับติดตั้งกับตำแหน่งที่ Ford นะครับรองรับไว้ให้แล้วนะครับ ไฟท้ายนะครับก็มีการครอบไฟท้ายมานะครับคันนี้แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายของตัว XL Plus เป็นแบบ Multi Reflector นะครับ ฝากระบะท้ายก็ติดตั้งในส่วนของครอบกาบท้ายมานะครับเพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถเลยนะครับ ให้รถมีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับคันนี้กันชนท้ายไม่ใส่นะครับลูกค้า อยากเน้นสไตล์แบบออฟโรดแบบนี้นะครับ มีความปราดเปรียวนิดนึงนะครับ ส่วนของกระบะท้ายนะครับ พื้นที่ของตัวกระบะท้ายนะครับมีความกว้างมากขึ้นนะครับสังเกตตรง ซุ้มล้อนะครับเล็กลงนะครับ ฝากระบะท้ายมีในส่วนของตัวไม้บรรทัดนะครับ Next Gen Ranger ทุกรุ่นนะครับมีไม้บรรทัดมาทุกรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถนะครับว่ามีการอัปเกรดอะไรบ้างนะครับผม อ่าเรามาอยู่ภายในตัวรถของ XL Plus นะครับ ก็เบาะเดิมนะครับเป็นเบาะผ้านะครับคันนี้ลูกค้า request เป็น เบาะหนังนะครับสีอิฐแบบนี้นะครับ เพิ่มความแปลกตานะครับหรูหรา เข้าไปอีกนะครับก็อยู่ที่ความชอบของลูกค้าแต่ละท่านนะครับ นี่ครับแล้วก็ในส่วนของตัว หน้าจอนะครับก็ เป็นหน้าจอ ทัชสกรีนนะครับรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยนะครับแล้วก็รองรับ ในส่วนของแอปพลิเคชัน Ford Plus นะครับที่ทำงานร่วมกับโทรศัพท์มือถือนะครับ เกียร์หกสปีดนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้า ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ e-pass นะครับ มีความแม่นยำสูงนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลแปดนิ้วนะครับ เรือนใหม่นะครับ มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เพราะเป็นเพราะรองรับเมนูภาษาไทยด้วยนะครับ กุญแจให้รีโมทหนึ่งดอกนะครับ ธรรมดาหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ มีไฟหน้าออโต้มาด้วยนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ จากการพาชมรอบคันนะครับของตัวรถรุ่น Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ชอบการตกแต่งแบบนี้นะครับ สีดำดุแบบนี้นะครับ สามารถโทรมาปรึกษาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม หก เก้า ห้า ห้า สี่ นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้โดยตรงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจะลาจากกันไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ก็วันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ